คืนนี้จะมาชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องของโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ นะครับหรือที่เรียกว่าแลนบริดจ์ เชื่อมสองฝั่งมหาสมุทรเข้าด้วยกัน ก็คือมหาสมุทรอันดามันจากฝั่งจังหวัดระนอง มาถึงมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งจังหวัดชุมพร และจะเชื่อมไปที่ อี อี ซี นะครับภาคตะวันออกแล้วก็เชื่อมประเทศใน มหาสมุทรแปซิฟิกเชื่อมจีนนะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่มีการลงทุนพัฒนาด้วยเทคโนโลยีใหม่อย่างยั่งยืน เรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นะครับได้ติดตาม นะครับติดตามความก้าวหน้าในโครงการระเบียงเศรษฐกิจ ภาคใต้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่เรียกว่าแลนบริดจ์ ซึ่งเป็นโครงการที่ริเริ่มโดยรัฐบาลชุดนี้ครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก่อนนั้นเราก็จะเห็นว่ารัฐบาลก็ริเริ่ม อี อี ซี ใช่ไหมครับ อี อี ซี คือระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก อันนั้นเป็นการต่อยอด Eastern Seaboard ตั้งแต่ยุคสมัยป๋าเปรมพลเอกเปรมติณสูลานนท์ป๋าเปรมทำ Eastern Seaboard ซึ่ง อุตสาหกรรมใน Eastern Seaboard ก็ไม่เป็นที่ทันยุคทันสมัยในปัจจุบันก็ต่อยอดเป็น อี อี ซี นะครับมาถึงปัจจุบันนี้ ในขณะที่ภาคใต้เนี่ยในสมัยพลเอกชาติชายชุนวันถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นเราพูดถึง Southern Seaboard ครับ ที่จะเชื่อมสองฝั่งทะเลจากฝั่งอันดามันมาที่ฝั่งฝั่งอ่าวไทยเช่นเดียวกัน Southern Seaboard นั้นก็จากภูเก็ตนะครับมาทางสุราษฎร์ธานี มาทางนี้ครับ ปัจจุบันนี้มีร่องรอยให้เห็นก็คือถนน Southern นะครับที่ มีการเวนคืนที่ดินเวนคืนสวนยางสวนปาล์มชาวบ้านแล้วตัดถนนอย่างกว้างใหญ่ไพศาลแบบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตัวอย่างเนี่ย Southern Seaboard และตรงกลางก็จะเป็นรางรถไฟท่อน้ำมันท่อก๊าซเชื่อมสองฝั่งเข้าด้วยกัน แต่ท้ายที่สุด Southern Seaboard ก็ไม่ได้เกิด แล้วก็มาถึงยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ขยับขึ้นมาจาก Southern ที่สุราษฎร์ธานี ก็มาเป็นที่ระนองชุมพรที่เรียกว่าแลนบริดจ์ แลนบริดจ์ระเบียงเศรษฐกิจ เอส อี ซี ภาคตะวันออกนั้น อี อี ซี อันนี้ S South เอส อี ซี นะครับที่ได้ริเริ่มตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ติดตามความคืบหน้าในโครงการนี้ครับ ซึ่งก็เป็นโครงการที่เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยกับอันดามัน นะครับต่อยอดประโยชน์ที่ไทย ตั้งอยู่ในกลางคาบสมุทรอินโดจีนเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านการขนส่งและการค้าของเอเชีย พลเอกประยุทธ์วางยุทธศาสตร์การทำงานเพื่อวางรากฐานพัฒนาเตรียมความพร้อมพัฒนาประเทศริเริ่มโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างไร้รอยต่อเชื่อมโยงแต่ละภาคของประเทศและเชื่อมต่อไปยังภูมิภาคอาเซียน ทั้งทางถนนทางรางทางน้ำทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและเป็นจุดศูนย์กลางที่สำคัญของภูมิภาครวมทั้งการสนับสนุนพัฒนาพื้นที่ตามระเบียงเศรษฐกิจทั้งภาคเกษตรกรรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมของประเทศให้มีประสิทธิภาพยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไปพร้อมๆกัน พลเอกประยุทธ์ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยศึกษาจัดทำโครงการแลนบริดจ์ให้เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริการด้านคมนาคม โดยบูรณาการรูปแบบการขนส่งเชื่อมโยงสองท่าเรือให้เชื่อมต่อถึงกันอย่างไร้รอยต่อ ส่งเสริมการขนส่งทางน้ำให้มีความทันสมัย ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ติดตามการดำเนินการรวมถึงความคืบหน้าโครงการดังกล่าวอย่างใกล้ชิดพร้อมเน้นย้ำให้หน่วยการศึกษา ออกแบบอย่างรอบคอบเหมาะสมและก็รับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนได้เสีย ทั้งผู้ประกอบการนักลงทุนรวมทั้งชุมชน นะฮะให้ครบถ้วนในทุกฝ่าย ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นทั้งของนักลงทุนต่างประเทศในประเทศของนักเดินเรือ นะครับแล้วก็ชาวบ้านประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้นะครับ โครงสร้างพื้นฐานหลักของโครงการแลนบริดจ์ก็คือท่าเรือน้ำลึกฝั่งอ่าวไทยนะครับที่จังหวัดชุมพรอันนี้อยู่ที่อ่าว อ่าวริ้วจังหวัดชุมพรฝั่งชุมพรฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกและท่าเรือน้ำลึกฝั่งอันดามันที่จังหวัดระนองนะครับอันนี้ก็ที่อ่าวอ่างนะฝั่งจังหวัดระนองก็จะเป็นการเชื่อมกันโดย โดย ถนนเป็นมอเตอร์เวย์นะครับความยาว เก้าสิบ กิโลเมตร มีท่อก๊าซมีท่อน้ำมันมีรถไฟรางคู่พร้อมสรรพเลยครับคุณผู้ชมครับที่จะ เอาสินค้าที่มันวิ่งมาจากท่าเรือฝั่งอันดามันแล้วก็วิ่งผ่านแลนบริดจ์เนี้ยนะครับไปที่ท่าเรือที่ชุมพรแล้วก็ไปต่อไปจีนไปญี่ปุ่นไปไหนก็ไปนะครับหรือไปทาง อี ซี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งทางหลวงที่ทำนี้ก็จะมีขนาดหกช่องจราจร นะครับรถไฟขนาดรางมาตรฐานสองรางสองทาง โดยเกิดจากจุดการได้เปรียบทางภูมิศาสตร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นการย่นระยะการเดินทาง นะครับทั้งทางเรือโดยเฉพาะตอนนี้ถ้ามาจากมหาสมุทรแปซิฟิกมันก็ต้องอ้อมไปที่ช่องแคบมะละกาที่สิงคโปร์ใช่ไหมครับต้องอ้อมไปตั้งครึ่งเดือนน่ะ กว่าที่จะมาทางฝั่งแปซิฟิกได้นะครับก็ต้องอ้อมอันนี้ก็เป็นการตัดย่นย่อระยะทางแก้ไขปัญหาการจราจรทางน้ำได้อีกด้วยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ท้าทายครับคุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงความพยายามที่ มีแนวความคิด นะครับที่จะทำพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจจะมีการขุดคลอง ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าคลองไทยที่มีพรรคการเมืองตั้งชื่อพรรคว่าพรรคคลองไทยก็มีเนี่ยที่จะขุดกันในพื้นที่ทางภาคใต้ตอนตอนล่างสงขลามาพัทลุงมานครไปกระบี่เนี่ยอันนี้ที่ก็พูดพูดกันนะครับซึ่งก็คงเป็นจริงไปได้ยากเหมือนกัน แล้วก็ที่ชุมพร ที่เป็นพื้นที่ที่มันแคบที่สุดของแผ่นดิน นะครับชายฝั่งของประเทศไทยของเราที่ภาคใต้เนี่ยอันนี้ก็มีการคิดจะขุดคอคอดกระกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ยังพูดต่อเนื่องยังมีคนสนใจที่อยากจะทำ นะครับแต่ว่ามันไม่เกิดอ่ะ มันไม่เกิดมีความคิดอ่ะแต่ไม่เกิดอ่ะ นะครับ แล้วก็ถ้าจะมาเกิดก็มาเกิดตรงนี้ครับไม่ต้องขุดแผ่นดินไม่ต้องแยกแผ่นดินเป็น ไม่ต้องแยกออกจากกันนะก็คือทำรางทำถนนทำมอเตอร์เวย์และเอาทุกอย่างใส่เข้าไปตรงนั้นและทำท่าเรือน้ำลึกที่ได้มาตรฐานเชื่อมทั้งสองฝั่ง นะครับเรือมาเทียบปั๊บขึ้นขึ้นเข้ามาที่ท่าเรือจากท่าเรือก็ส่งต่อไปขึ้นรถไฟรางคู่ไปรถยนต์ นะครับระบบท่อระบบก๊าซน้ำมันครบถ้วนครบครัน นะครับมีเมืองใหม่เกิดขึ้นนะครับนี่คือแนวคิดที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ซึ่งผลประโยชน์ของโครงการนี้เนี่ยถ้าทำแล้วก็สำเร็จไปตามเป้าหมายเนี่ยคาดว่าจะใช้งบประมาณเบื้องต้นนี่สี่แสนล้าน ผู้ศึกษานี่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกระทรวงคมนาคมที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางการเดินทางนี้ก็สนขเป็นผู้ที่ทำการได้ศึกษานะครับแล้วก็มีการออกแบบแล้วก็ไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนซึ่งมีกรอบคิดในการที่จะดำเนินการสี่ด้านก็คือหนึ่งด้านการพัฒนาประตูการค้าฝั่งตะวันตกที่เรียกว่า Western Gateway ซึ่งมีโครงการที่ต้องดำเนินการสิบโครงการใช้งบประมาณประมาณ ห้าหมื่น ล้าน นะครับเชื่อมฝั่งอ่าวไทยกับอันดามันในแถบเอเชียใต้ นะครับแล้วก็โครงการที่สองกรอบการพัฒนาสู่ประตูท่องเที่ยวอ่าวไทยและอันดามันอันนี้ใช้งบประมาณ สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน ก็ตีซิว่าประมาณ สี่หมื่น ล้าน นะครับกรอบที่สามการพัฒนาอุตสาหกรรมฐานชีวภาพและการแปรรูปการเกษตรมูลค่าสูงอันนี้ก็งบประมาณ หกพันสี่ร้อย สี่สิบเก้า ล้าน หก พันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับกรอบที่สี่ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและส่งเสริมวัฒนธรรมและการพัฒนาเมืองน่าอยู่อันนี้อีก เจ็ดพัน ล้าน กรอบการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ เอส อี ซี เบื้องต้นนี่ก็อยู่ในพื้นที่พัฒนาจำนวน สี่ จังหวัดด้วยกันที่จะเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันใน สี่ จังหวัดก็คือระนองชุมพรสุราษฎร์และนครศรีธรรมราช นะครับพื้นที่ชุมพรนั้นจะเป็นแหล่งผลไม้และก็ท่องเที่ยว จังหวัดสุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราชนี้จะเป็นพื้นที่เกษตรที่จะเป็นแหล่งผลิตและก็แปรรูปนะครับที่จะเชื่อมโยงกันชุมพรระนองสุราษฎร์และนครศรีธรรมราช นะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับประเทศในเอเชียใต้ นะในอ่าวเบงกอลหรือบิมเทคเจ็ดประเทศนะครับซึ่งเป็นโครงการใหญ่เคียงคู่ไทยแลนด์ริเวียร่าจากเพชรบุรีสู่จังหวัดชุมพร ผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นของ เอส อี ซี ก็คือจะทำให้การขยายตัวเศรษฐกิจของภาคใต้เนี่ยอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วงระยะเวลา สิบ ปี มูลค่าก็ราวประมาณ ห้าแสนล้าน เพิ่มนักท่องเที่ยวราว หนึ่งจุดสอง ล้านคนต่อปีนะครับการลงทุนอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นประมาณ สองแสนล้านในช่วง สิบ ปี ภาคอุตสาหกรรมยกระดับอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากขึ้น พื้นที่ เอส อี ซี จะเป็นหนึ่งในต้นแบบการพัฒนาที่สำคัญให้กับพื้นที่อื่นๆต่อไปครับคุณผู้ชมครับ นี่คือแนวความคิดนะครับศึกษาแล้วก็ออกแบบ แล้วก็มีพื้นที่เป้าหมายชัดเจนแล้วนะครับว่าจากนี้ถึงนี้มีอะไรบ้างนะครับรับฟังความคิดเห็นความเป็นไปได้ ถามต่อว่าแล้วจะมีใครมาลงทุน